สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Dunkin' Donuts Coffee and Donut Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรป ครอบคลุมมากกว่า หนึ่งพัน สถานีทั่วโลก สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
Army dreamers.
นอกจากสนามสู้วัวกระทิงแล้วนะครับ ชั้นล่างเนี่ยก็ยังเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่เก็บงานภาพเขียนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมาทาดอร์แล้วก็การต่อสู้วัวกระทิง ไกด์ครับได้อธิบายบอกว่าอย่างนี้ครับภาพแรกเนี่ยครับก็จะเป็นภาพที่มาทาดอร์นะครับหรือว่า bullfighter นะครับแล้วแต่จะเลือกครับนะฮะคนคนนี้ครับก็จะถือผ้าสีชมพูครับอันนี้ไกด์เน้นย้ำเลยนะครับว่าเป็นผ้าสีชมพูครับไม่ใช่สีแดงเอาไว้ล่อวัวกระทิงครับก็ประมาณสักห้านาทีเจ็ดนาทีแล้วก็หลังจากนั้นครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนะฮะจะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับนะฮะก็จะมีมาทาดอร์อีกคนนึงนะครับนะหรือว่าโทโทโร่เนี่ยนะครับก็จะถือลักษณะคล้ายกับหอกหรือทวนนะครับเพื่อจะทิ่มแทงลงไปในที่สันตรงคอของวัวกระทิงนะครับก็ประมาณสักหนึ่ง สอง สามจนถึงห้าครั้งก็สุดแล้วแต่ว่า เรี่ยวแรงของวัวกระทิงเนี่ยนะครับนะจะทน ฤทธิ์ในการทิ่มแทงของโทโรโดได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
Heavens, now he's sitting in his hole, he might as well
นี่ก็จะเป็น ภาพเขียนที่อธิบายถึงเรื่องราวต่างๆรวมแม้กระทั่ง ที่มาของพันธุ์ของวัวกระทิงครับ
had a proper education. But he never even made it to his twenties. What a waste, army dreamers. Oh, what a waste of army dreamers. Oh, what a waste of all them.
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นหัววัวกระทิงที่เขาสตาฟเอาไว้นะครับเรียกว่าทั้งสองตัวเนี่ยนะครับนะเป็นวัวกระทิงที่มีอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีครับคุณผู้ชมครับเขาสตาฟติดเอาไว้ที่ข้างฝาเนี่ยครับเขาบอกว่าเฉพาะวัวกระทิงสองตัวเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งครับน้ำหนักถึงหกร้อยกิโลกรัมเลยครับ แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูครับว่าวัวตัวหนึ่งเนี่ยหักหนักถึงหกร้อยกิโลกรัมแล้วมาทาดอร์ล่ะครับ จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนนะครับมาต่อสู้กับวัวกระทิงมาทาดอร์คนนั้นเนี่ยต้องเก่งมากๆครับ สุดยอดเลยครับ
No harm, hero.
Army dreamers.
ในห้องนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่างในตู้เนี้ยนะก็จะแสดงถึง นักดนตรีนะครับคนตรีกลองคนที่เป่าแตรเพื่อจะเริ่มในการสู้วัวกระทิงครับแล้วก็จะมีทั้ง หอก นะครับแล้วก็มีภาพเขียนเก่าๆรวมทั้งเป็นภาพเขียนสีน้ำมันของกษัตริย์ชาร์ลที่ห้าของสเปนเพราะพระองค์ท่านเนี่ยชื่นชอบกีฬาสู้วัวกระทิงครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับแล้วก็ยังมี พวกงานไม้แกะสลักหรือว่างานภาพเขียนต่างๆ ที่พูดถึงเหตุการณ์ในการสู้วัวกระทิงในแต่ละแมตช์ครับ
But he never even made it to his twenties. What a waste, army dreamers. Ooh, what a waste of army dreamers. Tears are a tin.
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นรูปหล่อสำริดของวัวกระทิงครับนะ เดี๋ยวเป้จะชี้ให้ดูครับว่าจุดที่นะครับมาทาดอร์นะครับทุกคนครับพยายามที่จะ ใช้มีดดาบหรือแม้กระทั่งหอกนะครับนะทิ่มแทงลงไปจุดตรงบริเวณนี้ครับนะของวัวกระทิงครับถือว่าเป็นจุดที่สำคัญครับนะฮะ ฉะนั้นจะสังเกตได้ง่ายเลยครับนะ จุดบริเวณนี้ครับเรียกง่ายๆคือเป็นจุดตายของวัวกระทิงนั่นเองครับซึ่งอยู่บริเวณสันของด้านหลังครับ
But he never even made it to his twenties. What a waste, army dreamers. Ooh.